คุณผู้ชมครับตอนนี้เราไปติดตามประเด็นข่าวที่สิงคโปร์กันก่อนครับเพราะว่าสิงคโปร์ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วมีข่าวเรื่องของการเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือว่า recession อยู่แล้วมาเจอกับภาวะของโรคโควิด -19 ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรเลยและล่าสุดก็ปรับกรอบนโยบายทางการเงินเพื่อที่จะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นดันเรื่องของการส่งออกครับ รายละเอียดของสิงคโปร์นะครับคุณผู้ชมครับเดิมกรอบเป้าหมายของเขาเป็นกรอบเป้าหมายที่ยึดตามอัตราแลกเปลี่ยนจะไม่เหมือนกับประเทศไทยนะครับประเทศไทยเราเป็นกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อแบบยืดหยุ่นแต่ว่าที่สิงคโปร์เป็นกรอบเป้าหมายแบบอัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าราคาสินค้าและบริการของสิงคโปร์เชื่อมโยงกับอัตราแลกเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เขาเป็นศูนย์กลางทางการเงินดังนั้นเขาก็มีระบบการเงินที่เชื่อมโยงไปทั่วโลก เงินสำรองในประเทศก็มีในระดับที่ค่อนข้างสูงจึงเลือกใช้ตัวกรอบเป้าหมายอัตราแลกเปลี่ยนทีนี้ธนาคารกลางของสิงคโปร์หรือว่า MAS ก็ประกาศผ่อนคลายนโยบายการเงินเพื่อที่จะรับมือกับผลกระทบของโรคโควิด -19 นะครับเพราะว่าตอนนี้รุนแรงและกระจายไปทั่วโลกส่งผลกระทบกับการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจล่าสุดก็ดำเนินนโยบายปรับลดความชันของกรอบเคลื่อนไหวอัตราแลกเปลี่ยนหรือว่า slope of the currency band ลงแล้ว กดลงมาสู่ระดับศูนย์และก็เริ่มใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามมูลค่าจริงของสกุลเงินดอลลาร์ซึ่งจะส่งผลให้เงินของสิงคโปร์เขาอ่อนค่าลงและที่สำคัญจะช่วยเรื่องของการส่งออกเพราะว่าสิงคโปร์เป็นทั้งศูนย์กลางทางการเงินศูนย์กลางทางการค้าแล้วถ้าล่าสุดครับไปดูข้อมูลของกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมสิงคโปร์ MTI ประกาศลดคาดการณ์การขยายตัวของ GDP สิงคโปร์ปี 2563 อาจจะติดลบ 1 และแย่สุดอาจจะติดลบถึง 4% ด้วยกันนี่ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่สิงคโปร์ประกาศลดคาดการณ์ GDP จากผลกระทบของโควิด -19 นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งครับ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบ